สวัสดีค่ะ ข่าวจิตตานิว เมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทีมฟุตบอลนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตาสามัคคี รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลในรายการ PTT Go Thailand 2023 ณ สนามบุญญจินดา กรุงเทพมหานคร โดยทีมฟุตบอลรุ่นไม่เกินอายุ 14 ปี โรงเรียนเทศบาล 5 ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ กับทีมท่าเรือ FC จากการแข่งขันคัดเลือกจากทั่วประเทศ โดยครึ่งแรกทีมฟุตบอลโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ได้เปิดรุกอย่างหนัก และมีเกมรุกที่เหนือกว่า แต่มาทำพลาดจากการทำฟาวล์บริเวณจุดโทษทำให้เสียประตูไปในช่วงท้ายครึ่งแรก
ต่อมาในครึ่งหลังทีมฟุตบอลนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 เปิดเกมรุกอย่างหนักหวังทวงประตูคืน แต่ทีมท่าเรือ FC ก็แข็งแกร่งต้านทานการรุกของทีมฟุตบอลนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีไว้ได้ จนหมดเวลาการแข่งขันทำให้ทีมฟุตบอลนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 5 ทำได้เพียงคว้ารองชนะเลิศในรายการแข่งขัน PPT Go Thailand 2023 นี้ไปอย่าง
น่าเสียดาย
น่าเสียดายยังไงโปรดติดตามและตามให้กำลังใจทีมฟุตบอลของนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ในการแข่งขันต่างๆต่อไป และติดตามข่าวการแข่งขันได้จากเพจโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ดิฉันเด็กหญิงนภัสราเอกตาแสง
ดิฉันเด็กหญิงธารินทิพย์เชษปลุ
สวัสดีค่ะ
การแข่งขันเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างคะ
จากการแข่งขันเมื่อวานก็ เราทำเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเราไปพลาดท่าเสียจุดโทษ ก็น่าเสียดายครับได้รองแชมป์แต่ ว่าเราก็จะสู้ต่อ ฝากเป็นกำลังใจให้นักกีฬา เทศบาลวัดป่าจิตตะสามัคคีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เทศบาล5สู้ๆครับคุณปอมแปมทิตาแม่พระปัดป่ากระชากมาเองเลยตัดเข้าในมาหลบมาดึงแหวกมา2แล้ว ไม่ได้ต้องย้อนออกมาทางที่เส้นขวา
การแข่งขันเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างคะ
วานครับพวกผมบุกทั้งเกมครับแต่จบสกอร์ไม่ได้ครับ พลาดว่ายังเสียดายนะครับ ฝากเชียร์โรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีนะครับครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชสุเมธกิติพรประชา เป็นโค้ชของโรงเรียน เทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยที่ไม่ได้เข้า เป็นแชมเปี้ยนในรายการนี้ เราสามารถเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ เราได้แชมป์ใน ภาคอีสานโดยเป็นแชมป์ หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปเล่นในรอบประเทศ แล้วแต่ว่า โชคไม่ช่วยมันรอบชิงเราไปเจอกับทีมชั้นนำในกรุงเทพเป็นทีม คอนแวนต์พระฤทัยคอนแวนต์ซึ่ง เป็นทีมท่าเรือ เป็นทีมที่เขาเชิญเข้ามาแล้วเราก็ เกมในเกมเราค่อนข้างทำได้ดีเราเด็กๆเล่นกันดีมากๆแล้วก็แต่โชคไม่ช่วยเรามาเสีย ลูกที่จุดโทษ ก็ทำให้เราไม่ได้แชมป์ไป อยากจะฝากทีมเทศบาล 5 เด็กนักกีฬาทุกๆคนไว้ใน การ ส่งเสริมแล้วก็ได้รับการ เชียร์และให้กำลังใจกับเด็กๆชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเทศบาล 5 และ โรงเรียนเทศบาลในเทศบาลนครราชสีมาให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ โดยการเอากีฬาฟุตบอลเป็นสื่อในการที่จะให้เด็กๆมาร่วมกันที่จะออกกำลังกายและเข้ามา ศึกษาต่อในโรงเรียนนี้เยอะๆขอบคุณมากครับ